ไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลยทีเดียว หัวข้อของเราวันนี้คือ ไม่เริ่มต้นในวันนี้ จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ คำพูดนี้มีความหมายลึกซึ้ง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตแต่หลายคนอาจยังไม่เข้าใจว่าทำไมการเริ่มต้นวันนี้ถึงมีความสำคัญมากขนาดนั้น 1. ทำไมต้องเริ่มต้นวันนี้ การเริ่มต้นในวันนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าวันพรุ่งนี้ไม่เคยมาในแบบที่เราคิดหลายครั้งที่เรามักจะผัดผ่อนหรือเลื่อนสิ่งที่ควรทำในวันนี้ออกไปเป็นวันพรุ่งนี้ แต่ในความเป็นจริงวันพรุ่งนี้มักจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเสมอ ซึ่งจะทำให้สิ่งที่เราวางแผนไว้นั้น ต้องถูกเลื่อนไปอีกเรื่อยๆ การเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างในวันนี้ จะเป็นการสร้างพื้นฐานที่ดี และช่วยให้เราสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น 2. ก้าวแรกสำคัญอย่างไร ก้าวแรกคือก้าวที่สำคัญที่สุดในการเดินทางทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การดูแลสุขภาพก้าวแรกที่เราตัดสินใจทำในวันนี้จะเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตนเองในวันที่เราได้ทำสิ่งที่ควรทำและเห็นผลลัพธ์เล็กๆ น้อยๆ มันจะเป็นกำลังใจให้เราทำสิ่งนั้นต่อไป 3. วิธีการเริ่มต้นในวันนี้ แล้วเราจะเริ่มต้นได้อย่างไร ขั้นแรกคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน รู้ว่าคุณต้องการอะไร และทำไมมันสำคัญสำหรับคุณจากนั้น วางแผนการทำงานที่สามารถปฏิบัติได้จริงๆ แบ่งแผนออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ เพื่อให้ไม่รู้สึกท้อแท้ต่อไปคือการลงมือทำเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก่อนไม่ต้องกังวลหากมันยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4. การรับมือกับอุปสรรคและการตั้งใจ ในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีอุปสรรคและความยากลำบากเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือการมีความตั้งใจ และไม่ย่อท้อจำไว้ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้การทำผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่การลุกขึ้นและพยายามต่อไปเป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากขึ้น 5. สรุปและแรงบันดาลใจ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน มันเกิดจากการทำงานหนักการตั้งใจ และการไม่ย่อท้อแต่ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากก้าวแรกที่คุณตัดสินใจทำในวันนี้ ดังนั้นหากคุณมีฝัน หรือเป้าหมายใดๆ อย่ารอช้าเริ่มต้นทำมันตั้งแต่วันนี้แล้ว วันพรุ่งนี้คุณจะขอบคุณตัวเองที่เริ่มต้นในวันนี้จำไว้ว่า ไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่รับฟังครับค่ะ และขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกเป้าหมายที่ตั้งไว้